พูดคุยกันต่อใน NBT News ภาคค่ำนะครับคุณผู้ชมตอนนี้มาติดตามเหตุสะเทือนใจ แฟนรายการคลื่นวิทยุชื่อดังรวมถึงเพื่อนร่วมวงการบันเทิงของคุณตฤณ เรืองกิจรัตนกุล หรือว่า ดีเจโกนะครับอายุเพียง 36 ปีเท่านั้น ซึ่งตกลงมาจากโรงแรมแห่งหนึ่งเสียชีวิตปริศนาครับล่าสุดเนี่ยตำรวจไปพบหลักฐานนะเป็นของใช้ คือเป็นมีดพกเล่มเล็กๆนะเปื้อนเลือดอยู่ในห้องพักโรงแรม แล้วก็มีชุดคลุมอาบน้ำที่ก็เปื้อนเลือดด้วยนะครับ ทีนี้2อย่างนี้เนี่ยมันก็สอดคล้องกับภาพจากกล้องวงจรปิด ที่พบว่าดีเจโกเขาเดินเข้าออกบันไดหนีไฟถึง 5 ครั้ง แล้วข้อมือเนี่ยมีการพันผ้าไว้ด้วยไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับที่มีดพกเปื้อนเลือดหรือไม่ หลังจากที่เข้าออกบันไดหนีไฟ 5 ครั้งแล้วเนี่ยถึงได้ตกลงมาเสียชีวิตครับ โดยช่วงสายที่ผ่านมาครอบครัวของดีเจโกได้เดินทางไปรับศพที่สถาบันนิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดปริวาสราชสงครามย่านพระราม 3 เบื้องต้นคุณแม่ของดีเจโกบอกว่าไม่ทราบเลยว่าลูกชายมีปัญหาอะไรนะยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ย ดีเจโกเขาไม่มีโรคประจำตัวนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องงานด้วยไม่มีปัญหาเรื่องเพื่อนแล้วก็ไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้คุณแม่ฟัง ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้คุณแม่ก็ยังทำใจไม่ได้และครอบครัวก็ยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ ทีนี้ในส่วนของการเข้าไปตรวจสอบพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจท้องที่ก็คือที่สน.ทองหล่อเขาไปพบหลักฐานสำคัญอยู่ในห้องพักของดีเจโกที่โรงแรมในย่านทองหล่อเนี่ยเป็นมีดพกเปื้อนเลือด แล้วก็ที่ชั้น 15 ซึ่งเป็นชั้นดาดฟ้าเนี่ยคุณผู้ชมเจอชุดคลุมอาบน้ำเนี่ยเป็นชุดคลุมอาบน้ำที่ก็เปื้อนเลือดด้วย แล้วภาพจากกล้องวงจรปิด แสดงให้เห็นว่าดีเจโกเขาเดินเข้าออกบันไดหนีไฟถึง 5 รอบนะครับและตำรวจก็สังเกตเห็นว่าที่มือซ้ายของเขาเนี่ย ข้อมือมีผ้าพันอยู่ ทีนี้มันจะไปเชื่อมโยงกับมีดและชุดคลุมอาบน้ำที่เปื้อนเลือดไหม นอกจากนี้ตำรวจก็ได้เก็บหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไปตรวจสอบและกำลังพยายามติดต่อเบอร์โทรศัพท์ที่ทางดีเจโกเขาใช้ลงทะเบียนในการเปิดห้องพักนะเพราะว่าพอเกิดเหตุขึ้นเนี่ยพนักงานโรงแรมเขาก็โทรไปแต่ปรากฏว่าเป็นผู้หญิงรับ
อืม
แล้วผู้หญิงที่ปลายสายเนี่ย เขาไม่รู้จักดีเจโกนะ
อืม
ก็เลยกำลังสืบหาอยู่ว่าตรงนี้มันยังไงเพื่อจะหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป ทีนี้เรื่องกล้องวงจรปิดที่เมื่อสักครู่บอกนะครับว่าพบเห็นภาพดีเจโกเนี่ยเขาเดินเข้าออกถึง 5 รอบตรงประตูบันไดหนีไฟเนี่ยนะคือ 5 รอบนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เวลา 11:28 น.จนถึงเวลาเที่ยง 33 นาทีอย่างที่แสดงอยู่บนหน้าจอให้คุณผู้ชมดูเนี่ย แล้วพบเห็นครั้งสุดท้ายก็คือรอบที่5เนี่ยตอนเที่ยง 33 นาทีที่ชั้น 15 ซึ่งก็เป็นดาดฟ้าของโรงแรมมีโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องคีย์การ์ดบุหรี่ไฟแช็กชุดคลุมอาบน้ำเปื้อนเลือดนะซึ่งบริเวณที่พบร่างดีเจโกเนี่ย เจ้าตัวเขาสวมใส่เสื้อแขนสั้นสีดำกางเกงลายสีดำตัดทองแล้วก็รองเท้าแตะของโรงแรมนะครับ ขณะที่ทางครอบครัวก็แจ้งกำหนดการสวดพระอภิธรรมและบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจร่างของดีเจโกรวม 4 วัน พิธีรดน้ำศพวันนี้เวลา 16 นาฬิกาแล้วก็จะประชุมเพลิงในวันอังคารที่ 21 พฤศจิกายนเวลา 17 นาฬิกา ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ขณะที่บรรยากาศภายในวัดปริวาสราชสงครามนะครับเป็นไปอย่างโศกเศร้าท่ามกลางความเสียใจของญาติพี่น้องที่ยังทำใจไม่ได้ถึงการจากไปอย่างกระทันหันของดีเจโกนะครับแล้วก็มีการร่ำไห้และกอดปลอบใจกันอยู่ตลอดเวลาโดยในเวลา 16 นาฬิกาที่ผ่านมาได้มีพิธีรดน้ำศพดีเจโกที่บริเวณศาลา 3 ซึ่งก็พบว่ามีเพื่อนร่วมวงการบันเทิงนะมีทั้งคนสนิทต่างๆดีเจคลื่นวิทยุและพิธีกรไม่ว่าจะเป็นคุณมดดำคชาภาดีเจดาด้าวรินดาและเพื่อนสนิทคนอื่นๆนะครับเดินทางมาร่วมพิธีรดน้ำศพด้วย ขณะที่ทางครอบครัวนะครับทางคุณพ่อคุณแม่พี่สาวรวมทั้งภรรยาก็อยู่ในภาวะที่โศกเศร้านะครับมีอาการร้องไห้ตลอดเวลาครับ